นั่งให้มันเที่ยงกันเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ตอนเช้าค่ะ กินข้าวเช้าค่ะ มา อาหารจานเดียวค่ะ มีขั่วกุ้งค่ะ ก้อยกุ้งดอกขั่วใส่น้ำอุจุค่ะ ผักก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ มีบักแตงค่ะ กินข้าวเหนียวเลยค่ะเด้อ ข้าวเหนียวร้อนมาจ้ามา เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกล ผักกะซ้ำนี่ล่ะ บักแตงนี่หลายอยู่หลายโพดอยู่พี่น้อง ซื้อมามีแต่หน่วยใหญ่ๆมันก็บ่เป็นตากินเนาะหน่วยใหญ่ๆ คนน้อยก็งอๆแงๆเนาะ มาค่ะ มากินนำกันแซ่บๆค่ะ ปาไปจักหน่อยเดี๋ยวว่าโดนเด้ออ่าโอเค ซิมกันเนาะ ขั่วกุ้ง อืม แซ่บอยู่ค่ะ มีจานเดียวนี่ล่ะ ข้าวเหนียวร้อน ปลาบักแตงจักหน่อยก่อน ผักเก่านี่ล่ะแต่ว่าสิกินอยู่ค่ะ แซ่บค่ะมา ค่อยจกเอาทีละหน่อยก็ได้ ถือไว้มันร้อน ขั่วกุ้งเนาะ อืมแซ่บ อืม อืม เดี๋ยวซดเอา อืม ว่าหยังกันเนาะ
จมหาสวรรค์
อืม จับไม่หรอกมั้ง หมูแกงอ่อนๆค่ะ
เรียนไปยังสาสอนรถไปซื้อ ไปกับไปสตาร์ทเครื่องรถเปิดแอร์นอนเปลืองน้ำมัน ซื่อ
อืม อืม โอเคนะคะ เอฟซีทั้งไก่ทั้งไก่โอเคค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีก่อนค่ะ เอฟซีสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย